เศรษฐาทวีสินนะครับ ตอนแรกเนี่ยเลี่ยงตอบเรื่องการแจกเงินดิจิทัลจาก กุมภาพันธ์นะครับคือจะเลื่อนออกไปเป็นกันยายนปี 67 หรือไม่นี่คือคำถามแรกนะครับแต่ว่าไม่ได้ตอบนะครับแต่ยอมรับว่าข้อมูลนั้นกระจัดกระจาย เตรียมจะจัดตั้งคนทำหน้าที่ชี้แจงนะครับป้องกันความสับสนโดยเมื่อทุกอย่างสะเด็ดน้ำแล้วตนจะนั่งหัวโต๊ะและแถลงเองพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเศรษฐาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการเสนอร่างกฎหมายยุบกรมน.ส่วนอดิศรเห็นด้วยครับก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไปเตรียมไปประชุมมอบนโยบายและแนวทางการทำงานในช่วงบ่ายวันนี้แหละครับพร้อมจะมีการแถลงข่าวใหญ่ซึ่งเป็นข่าวดี ข้อมูลจากคุณเศรษฐาทวีสิน ยอมรับนะครับในวันนี้มีการประชุมครม.คนติดตามกันเรื่องของการไป ช่วยแรงงานชดเชยแรงงานที่กลับมาจากอิสราเอลเพราะว่าจะต้องมีภาระหนี้อยู่จูงใจนะครับให้กลับบ้านกันแต่คุณเศรษฐาวันนี้หยิบยกมา2เรื่องครับที่จะให้คุณผู้ชมได้ฟังคือยอมรับว่าข้อมูลเงินดิจิทัลนั้นกระจัดกระจายเล็งนั่งหัวโต๊ะแถลงภาพรวมทีเดียวและอีกเรื่องหนึ่งคุณเศรษฐาก็พูดถึงการยุบกอรมน.ที่หลายคนโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองมองว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์และกลายเป็นมือไม้ของฝ่ายทหารฝ่าย บริหารคือครม.เนี่ยนะครับของนายกเนี่ยนะครับมันไม่เกิดประโยชน์ในการไปคลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเนี่ยนะครับก็มีการตอบ2คำถามนี้เศรษฐาทวีสินนะครับ ตอนแรกเนี่ยเลี่ยงตอบเรื่องการแจกเงินดิจิทัลจาก กุมภาพันธ์นะครับคือจะเลื่อนออกไปเป็นกันยายนปี 67 หรือไม่นี่คือคำถามแรกนะครับแต่ว่าไม่ได้ตอบนะครับแต่ยอมรับว่าข้อมูลนั้นกระจัดกระจาย เตรียมจะจัดตั้งคนทำหน้าที่ชี้แจงนะครับป้องกันความสับสนและนั่งหัวโต๊ะชี้แจงเองซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเพราะว่าตัวท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่ควรจะให้รัฐมนตรีช่วยไปรับผิดชอบแล้วเสี่ยงคุกอยู่เพียงแค่คนเดียวถ้าติดคุกจากนโยบายที่มันผิดพลาดในภายหลังก็ควรจะเข้าคุกไปด้วยกันนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ใหญ่สุดแล้วก็เป็นทั้งนายกเป็นทั้งรัฐมนตรีคลังนะครับอย่าไปปัดสวะให้รัฐมนตรีช่วยเลยสงสารเขา ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ กล่าวภายหลังการประชุมครม.ในวันอังคารกรณีนายพิชัยชุนหวชิระที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีออกมาระบุว่าเงิน 10,000 บาทในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจะเลื่อนจากเดือนกุมภาพันธ์ 67 เป็นกันยายนปี 67 นะครับบอกว่าข้อเท็จจริงแล้วปัจจุบันมีการให้ข้อมูลกันกระจัดกระจายหลายๆด้าน คือตอนแรกเขาก็ให้ข้อมูลกันว่าเลื่อนนั่นแหละแต่ว่าไอ้ที่มันกระจัดกระจายก็เพราะคุณเศรษฐาไปปากหลุดไปปากเปราะที่ต่างจังหวัดเพื่อจะทำให้ชาวบ้านสบายใจเท่านั้นเองนะครับส่วนข้อเท็จจริงก็ยืนยันกับชาวบ้านไม่ได้นะครับตอนแรกมันก็ไม่สับสนมันสับสนหลังจากคุณเศรษฐาพูดนั่นแหละครับ คุณเศรษฐาอธิบายว่าข้อเท็จจริงแล้วปัจจุบัน มีการให้ข้อมูลกันกระจัดกระจายหลายๆคนขอความกรุณาให้อดใจรอนิดนึงเดี๋ยวขอข้อมูลทั้งหมดออกมาในเร็ววันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนเรื่องของคนรวยจะได้หรือไม่ได้นะนี่เริ่มไปคิดแล้วนะครับตอนแรกได้ทั้งหมด เรื่องของระยะทางระยะเวลางบประมาณเอามาจากที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวจะมีการชี้แจงในครั้งเดียวจะได้ไม่มีข้อสงสัยผู้สื่อข่าวถามเพิ่มเติมอีกนะครับว่า เรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตมีการกำชับคณะทำงานหรือตั้งใครมาเป็นพิเศษเพื่อให้ข้อมูลหรือไม่เนื่องจากขณะนี้ข้อมูลนั้นคนละทิศคนละทางนายกกล่าวว่าเป็นคำเสนอแนะที่ดีเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันเพราะคิดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวคงต้องทำเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเมื่อถามว่าการจะจ่ายเงินดิจิทัลยังเป็นไปตามไทม์ไลน์เดิมหรือไม่กล่าวว่า ได้บอกไปแล้วเรื่องดังกล่าวนั้นตนพูดอีกครั้งโดยจะพูดทั้งหมดทั้งแพ็กเกจและถามว่าการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะตอนนี้เป็นการทำงานของคณะอนุซึ่งเป็นชุดย่อยอยู่ตลอดเวลานะครับยังไม่ได้มีมติอะไรใดๆออกมาจากชุดใหญ่เลยกล่าวว่าเดี๋ยวจะมีการชี้แจงตามที่ตนบอกไป โดยเมื่อทุกอย่างสะเด็ดน้ำแล้วตนจะนั่งหัวโต๊ะและแถลงเองพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนเรื่องของการยุบกรมน.ตอนนี้เตรียมไปมอบนโยบายในช่วงบ่ายนะครับก็วันนี้แหละนะแต่ว่าจะมีการแถลงข่าวใหญ่ครั้งหนึ่งแต่ว่าพูดก็พูดว่าไม่เห็นด้วยนะครับในการยุบกรมน.นี่คุณเศรษฐาอธิบายอย่างนี้ นะครับเศรษฐาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการเสนอร่างกฎหมายยุบกรมน.ส่วนอดิศรเห็นด้วยครับก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไปเตรียมไปประชุมมอบนโยบายและแนวทางการทำงานในช่วงบ่ายวันนี้แหละครับพร้อมจะมีการแถลงข่าวใหญ่ซึ่งเป็นข่าวดียังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับกรมน.นี่คือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับ ก็เป็นหน่วยงานของทั้งทหารทั้งฝ่าย บริหารที่สามารถใช้ข้อมูลในส่วนนี้ได้นะครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรหรือวิปรัฐบาลสนับสนุนการเสนอร่างพรบยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกรมน.โดยเห็นว่าเป็นรัฐซ้อนรัฐครับที่ทำให้มีทหารมีอำนาจเหนือกว่าประชาชนบอกว่าใครพูดก็พูดไปคงเป็นความเห็นส่วนตัวนั่นแหละครับเป็นความเห็นส่วนตัวของอดิศรเท่านั้นแหละครับตนไม่เคยพูดและบ่ายวันนี้จะไปพูดคุยกับกรมน.ซึ่งตนจะไปประชุมชี้แจงมอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติหน้าที่กรมน.และวันนี้จะมีข่าวใหญ่ที่จะแถลงที่กรมน.และเป็นเรื่องที่ดีครับตนไม่ห่วงว่าไม่เห็นว่าจะต้องไปยุบอะไรเลยแต่อาจจะมีการพูดคุยรอเดี๋ยวบ่ายๆจะรู้กันและจะมีข่าวใหญ่เรื่องอะไรนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามคุณเศรษฐายิ้มแล้วก็บอกว่าเป็นแค่ข่าวใหญ่นะครับให้รอติดตามกัน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580